พี่ม่อน น้ำเย็นๆครับ วันนี้แดดแรง ถ้าพี่เป็นลมขึ้นมา เดี๋ยวผมไม่มีคนให้จีบ
จีบเก่งนะเราอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็ใจอ่อนหรอก
<laughs> เสียงดังกันทั้งคู่ นี่โรงเรียนนะ ไม่ใช่สนามมวย
สนามมวยหัวใจไงคะ กำลังต่อยหมัดจีบกันอยู่เลย แล้วรุ่นพี่จะลงแข่งด้วยไหมคะ
พี่ชายสู้ๆนะครับ แต่พี่คงสู้ผมไม่ได้หรอก เพราะผมจีบพี่เขาทุกวัน <laughs> จีบบ่อยเหรอ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ใจเขาหรอกนะ
แล้วใครกันล่ะ ที่จะได้ใจหนู
ไม่รู้สิ แต่คงไม่ใช่เด็กนี่แน่
ๆ ปากแข็งอีกแล้ว ห่วงก็บอกว่าห่วงสิ เดี๋ยวหนูจะอยู่ให้ห่วงทั้งวันเลย
อย่าไปยิ้มแบบนี้ให้คนอื่นอีก เข้าใจไหม
รุ่นพี่คงเริ่มมีใจให้เราบ้างแล้วแหละ